การประชุมคณะกรรมการประกันสังคมชุดที่ 14 ครั้งที่ 20 ใช้เวลายาวนานเกือบ 5 ชั่วโมงค่ะ โดยมีนายสมาส ปัทมสุคน รักษาการปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบการปรับปรุงสิทธิประโยชน์ด้านทันตกรรมแก่ผู้ประกันตน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่ประชุมคณะกรรมการแพทย์สำนักงานประกันสังคม มีมติเห็นชอบให้ปรับเพิ่มสิทธิทันตกรรมค่ะ โดยให้แยกค่ารักษาผ่าฟันคุดออกมาจากสิทธิทันตกรรม 900 บาท แบ่งเป็นการผ่าตัดแบบง่ายจ่ายไม่เกิน 1,500 บาท กรณีเพิ่มการกรอกระดูกและฟันจ่ายไม่เกิน 2,500 บาท ส่วนกรณีการตรวจฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และถอนฟัน จากเดิมที่จ่าย 900 บาทนั้น หากเข้ารับบริการที่สถานพยาบาลของรัฐ จ่ายตามจริงตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แต่หากเข้ารับบริการที่สถานพยาบาลเอกชนก็ยังคงอัตราเดิมอยู่ที่ 900 บาท
สำหรับการปรับปรุงในครั้งนี้นะคะก็คือเป็นการปรับปรุงเพิ่มสิทธิประโยชน์ในวันนี้จะเป็นการจ่ายเพื่อช่วยเหลือดูแลลดค่าใช้จ่าย ให้ผู้ประกันตน และช่วยให้สามารถเข้ารับการบริการได้ครอบคลุมรายการทันตกรรมมากขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการปรับเพิ่มวงเงินฟันเทียมถอดได้บางส่วน แล้วก็ถอดได้ทั้งปากสูงสุด 6,000 บาท และเพิ่มค่ารากฟันเทียมโดยจ่ายค่าผ่าตัดปีละ 17,500 บาทต่อคน ค่าติดตามการรักษาปีละ 700 บาทต่อคน และค่าอุปกรณ์ปีละไม่เกิน 3,000 บาทค่ะ โดยกรรมการประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนเปิดเผยค่ะว่าการปรับเพิ่มสิทธิทันตกรรมครั้งนี้ก็คาดว่าจะใช้งบประมาณเพิ่มปีละไม่เกิน 300 ถึง 500 ล้านบาทค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเราพิจารณาเนี่ย เฉพาะคนที่ใช้สิทธิ์ ทันตกรรมเนี่ยประมาณ 4 ล้านคนต่อปีในตัว 900 ก็คือประมาณว่าก็ใช้ได้ ไม่ครบนะครับแต่ทีนี้ตัวรายการพวกนี้ผมต้องเรียนว่าบางครั้งเนี่ยมันฟังดู ใหญ่โตเนาะแต่ว่าบางรายการเนี่ยอาจจะมีคนใช้แค่ปีหนึ่งประมาณ100 คนนะครับแต่ว่าตัวสิทธิ์ตัวนี้ก็เชื่อว่าจะมีผู้ประกันตนที่เราประมาณไว้ว่าน่าจะมี เป็น หลักแสนคนที่จะได้รับประโยชน์จากตัวนี้
สำหรับการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ด้านทันตกรรมครั้งนี้นะคะ เลขาธิการประกันสังคมคาดว่าจะเริ่มประกาศใช้ได้ไม่เกินต้นปีหน้าค่ะ โดยจะปรับพร้อมกับการปรับฐานเพดานเงินเดือน จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมค่ะ